สวัสดีครับตอนนี้ ทางรถ ambulance นะครับก็กำลังเคลื่อนย้าย ร่างของน้องนะครับออกจาก ที่เกิดเหตุนะครับ ทีมงานอีจันขอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งนะครับ น้องอายุก็เพียงแค่ ไม่เท่าไหร่นะครับเรียนอยู่ชั้นม.6 นะครับ ซึ่งจากตามรายงานเบื้องต้นก็
น้องออยนะครับคุณวิภาดานะพี่ยุทธเรียกเช้าเช้าทุกเช้าก็เลยนี่
น้องแค่นั่งอยู่ ห่างจากจุดที่
เสียงเจ้านี่คนเดียวยกให้เธอเลยนะฮะ
ทำการสาธิต ดับเพลิงประมาณ10 เมตรนะครับแล้ว
คุณวิภาดาขวัญใจพี่ยุทธนะตอนเช้าเช้า
จู่ๆครับ ก็ถัง ดับเพลิงครับเกิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ยุทธก็ต้องพูดนะคุณวิภาดาคุณวิภาดาแล้วนะ
ระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็ กระเด็นไปโดนน้องนะครับ จน น้องเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ซึ่งสภาพถังดับเพลิงเนี่ยก็ ฉีก นะครับระหว่างกลางเลย ไม่รู้ท่านใดได้เห็นภาพอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้รายงานล่าสุดนะครับ ผู้เสียชีวิต มีเพียง1รายนะครับส่วนผู้บาดเจ็บนะครับ สักครู่นะส่วนผู้บาดเจ็บนะครับตอนนี้ส่งโรงพยาบาล6รายครับ แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีก4รายครับ นะครับ ล่าสุดครับพลตำรวจโทนะครับทิติแสงสว่างครับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเปิดเผยกับสื่อมวลชนผ่านโทรศัพท์ครับ โดยเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับหรือปภ.กำลังสาธิตการดับเพลิงให้กับนักเรียนและครูครับ ระหว่างนั้นครับถังดับเพลิงสีแดงครับหรือถัง CO2 ที่อยู่หลังผู้ฝึกครับ เพื่อที่จะเตรียมไว้ดับเพลิงครั้งต่อไปเนี่ย ปรากฏว่าระเบิดออกมาครับทำให้นักเรียนที่เสียชีวิตเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าศาลพระภูมิถูกแรงอัด จนร่างกายเนี่ยกระเด็นออกจากจุด เกิดเหตุไปไกล 9-10 เมตรครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะฮะซึ่งต่อมาก็เสียชีวิตทันทีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานนะครับ ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บในเวลาต่อมาครับก็คือบ่ายโมงนะครับทั้งหมดยอดบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ10 รายนะครับ ทยอยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ6 รายแล้วก็ยัง แล้วก็ส่วนที่เหลือครับ ก็จะส่งโรงพยาบาลอีก4รายเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเพื่อประเมินอาการต่อไปนะครับนอกจากนี้ครับผบชน.ยังกล่าวอีกว่าขณะนี้ประสานกองพิสูจน์หลักฐานหรือผท.ครับ เข้าเก็บ หลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้วนะครับพร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งเคลื่อนตัว ออกไปจากจุด เกิดเหตุนะครับ ไป พิสูจน์ นิติวิทยาศาสตร์ต่อที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับตามคำพูดของท่านพลตำรวจโททิติเสมานะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนนะครับก็จะทำการแยกตัวครูฝึก7คนนะครับไปสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะแยกครูกับนักเรียนที่เกิดเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม จากการตรวจสอบพบว่าถังดับเพลิงที่เกิดขึ้นครับระเบิดจนตัวถังเนี่ยฉีกขาด1ถังครับและถังดังกล่าวเนี่ยเป็นถังที่ใช้ซ้ำ และก็ไม่มีระบบวาล์ว safety ติดตั้งอยู่ครับ เจ้าหน้าที่ผท.วิเคราะห์เบื้องต้นคาดว่าถังดังกล่าวเนี่ยถูกนำไปบรรจุแก๊สเพิ่มครับ แล้วก็นำมาวางตากแดดเป็นเวลานานจนอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทำให้แรงดันเนี่ยขยายตัวและระเบิดในเวลาต่อมาครับ อีกทั้งเพราะว่าเนื่องจากไม่มี วาล์ว safety นะครับซึ่งตามหลักของการใช้ถังดับเพลิงเนี่ยก็คือไม่ยากมากครับแต่จะมีแค่ดึงปลดกดสายครับ ดึงสลักครับปลดสลัก กดหัวฉีดครับแล้วก็สายไปที่ฐานของ เพลิงนะครับซึ่งจากเมื่อสักครู่ที่ผมได้รายงานไปเบื้องต้นเนี่ย ก็คือสรุปว่า ถังดับเพลิงดังกล่าวเนี่ยถูกนำมาใช้อีกครั้งนะครับ ไปเติมแก๊สแล้วก็นำมาใช้อีกครั้ง ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยทางอาจารย์ออสได้ ก็พูดถึงเหมือนกันนะครับจากสาเหตุ ที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากจะมีการเอาเข้าไปใช้แล้วเอามาใส่ใหม่หรือว่าจะเป็นการตากแดดนานเนี่ย เหตุผลและ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนนะครับทำให้แรงดันข้างในเนี่ย <coughs> มัน
ยังครับคนเจ็บ
ระเบิดออกมานะครับ
เหลืออีก5คนเหลืออีก5คนเนี่ย
ขออนุญาตแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอีกครั้งนึงนะครับ ลุง อยู่กับลุง
นอนหนึ่งมาแล้วนอนหนึ่ง นอนหนึ่งนอนหนึ่งนี่ค่ะทางนี้
ไวเลสอยู่กับลุงพี่
เป็นอุบัติเห
น่าจะเป็น
ตุจากการสาธิต
ค่ะ
คือถัง ดับเพลิงซิว
ค่ะ
ระหว่างสาธิตเนี่ยจะมีนักเรียนไปยืนสาธิตบริเวณลาน
ค่ะ
ถังเนี้ยมันตั้งอยู่ด้านหลังนักเรียนที่สาธิต
ค่ะ
แล้วถังเนี้ยเกิดระเบิดด้วยตัวมันเอง
ไม่ทราบว่า
แล้ว
ได้ยินเสียงฝั่งทางนู้นหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผม
ถังเนี้ยปลิวไปกระแทก
ปิดไมค์ผมแล้วก็ให้ทางนู้น
กับนักเรียนที่ชมการสาธิตชั้นม.6 นะชั้นม.6 นะครับ ต้นอก แล้วก็เสียชีวิต
เดี๋ยวลงก่อนค่ะ
ถอยหลังก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะ
ทางทีมพนักงานสอบสวนท่านรองผู้บัญชาการมาแล้วแล้วก็
ถอยหลังเข้ามาจะได้อยู่ร่มนะคะ
ที่เจ็บคนแรกแล้ว
ได้ป่ะพี่
นำตัวไปสอบปากคำเบื้องต้นนะครับการแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องประมาทและผู้เสียชีวิต ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดตัวนี้เราให้พอถอเก็บทั้งหมด
ค่ะ
ว่าถังที่เอามาใช้เนี่ยเป็นถังที่แบบใช้ตรงกับวัสดุที่สำหรับไหม สามารถทนแรงดันได้ไหมนะครับแล้วมันเป็นถังที่เอามา reuse ไหม นะครับแล้วก็บรรจุที่ไหนอย่างไรคือต้องสอบให้ละเอียด ที่มาการบรรจุ
เบื้องต้นกี่ข้อหา
เดี๋ยวต้องดูของที่ ท่านก็เราผู้การท่านตอนนี้กำลังสรุปอยู่ นะกำลังสรุปอยู่ว่าจะตั้งกี่ข้อหาแล้วก็ผู้ที่มีส่วนจะต้องรับผิดชอบในครั้งนี้มีใครบ้าง นะครับแต่ ตอนนี้ที่เห็นมี3 คนแล้ว3 คนที่มาเกี่ยวข้อง
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานดับเพลิงกู้ภัยสามเสนทั้งหมด
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่สาธิตนะครับในเบื้องต้น
อ๋อค่ะค่ะแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในส่วนของครูเขาว่ายังไงบ้างอะคะคณะครู
ก็เดี๋ยวดูขอดูในรายละเอียดนะครับในเบื้องต้น แต่ว่าก็
อ๋อ
แสดงความเสียใจไปยังผู้ปกครองที่ ของน้องที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็น้องที่บาดเจ็บด้วยเพราะว่าเรื่องนี้
ค่ะ
คือมันก็สะเทือนใจในเรื่องนี้นะจากการที่เห็นของ สภาพของน้อง นะครับ
ค่ะจากคำบอกเล่าก็ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยคือเด็กเนี่ยไม่ได้รู้ว่าอุปกรณ์นี้มีปัญหาหรือมีอะไรใช่ไหมคะคือเข้าไปใช้ปกติ
ผมคิดว่าไม่น่าจะไม่รู้ทุกคนเพราะว่าแม้แต่ผู้สาธิตเองเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ไม่ทราบนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ในสภาพอย่างไรอันนี้ต้องส่งให้ทางพทที่มาเก็บเนี่ยท่านเก็บไปหมด
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกับทางสถานการที่มาตรฐาน
ค่ะ
เราจะมีของกระทรวงอุตสาหกรรมที่เขาดูในมาตรฐานในการเคลื่อนการอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานไหมที่มาตรฐานเดี๋ยวต้องส่งตรวจพิสูจน์ทั้งหมดในเรื่องนี้ครับ
อ๋อแสดงว่าตัวเด็กที่ทดลองที่คือคนที่เสียเลยใช่ไหมคะ
กลุ่มของผู้เกี่ยวข้อง น้องที่เสียเนี่ยไม่ได้ทดลองเป็นน้องที่นั่งชมอยู่
ไม่ได้เกี่ยว
นะน้องที่นั่งชมอยู่ส่วนที่ผู้ที่น้องที่สาธิตเนี่ยเขาสาธิตอยู่ด้านหน้า
อ่า
ถังที่ระเบิดเนี่ยอยู่ด้านหลังของคนสาธิต มันอยู่กลางแดดนะ
อืม อ่า
แล้วในข้อสันนิษฐานก็คือว่าพอความร้อนมันขึ้นจากอุณหภูมิอากาศถังระเบิดแล้วปลิวไปที่ถึงน้องณเข้าบริเวณแล้ว
แล้วก็ปิว อืม
ระหว่างสาธิตเจ้าหน้าที่ควบคุมอยู่ด้วยไหมฮะ มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฮะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมทั้งหมดในส่วนตรงนั้นก็สาธิตอยู่ตอนนี้ก็ มีครูผู้ปกครองนะอาจารย์ปกครองก็คอยดูแลอยู่ในส่วนนั้นจะเป็นนักเรียนของชั้นปีที่5ปีที่6ลงมาชมการสาธิต
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ผู้ดำเนินการก็คือทางสน.นางเลิ้งใช่ไหมคะเป็นคนดำเนินคดี
ดับเพลิงเป็นอ๋อ
ครับเจ้าของคดีก็เป็นของสน.เลยในการแจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้ก็นำผู้ที่แบบ
อ๋อ
เกี่ยวข้องทั้งหมดตอนนี้บุกไปดำเนินการสอบปากคำนะครับ
อืม
ค่ะทั้งหมด7คน
ตอนนี้
สาม
เกินกว่านั้นฮะเพราะว่าเราต้องสอบพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งครูทั้งนักเรียนที่เกี่ยวข้องที่เรียนที่เกิดเหตุรวม
อืม อืม
ค่ะ
ถึงแล้วตอนนี้ขอความร่วมมือกับทางนักเรียนที่ในการที่มีการถ่ายคลิปอะไรไว้เอามาประกอบในการดำเนินคดีด้วย
แจ้งข้อหาสามก่อน
เบื้องต้น
เบื้องสาม
ที่เห็นว่าจำเป็นจะต้องแจ้งข้อหา
มี
เมื่อสักครู่นี้ผู้ว่าชัชชาติก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะฮะ
ตามพยานหลักฐาน ข้อหานี้ก็เรื่องของน้องในการประมาทก็คือที่นั่น
ค่ะ
เสียชีวิตนะ
ค่ะ
เบื้องต้นจากการที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบค่ะดูจากลักษณะภายนอกของถังดังกล่าว
ก็ ถ้าดูด้วยสายตาก็มีสภาพที่เหมือนใช้งานมาเป็นถังใช้งานมาเพราะเป็นถังสาธิต ก็คือสาธิตเสร็จแล้วก็ไปเติมครับแล้วก็เมื่อกี้สักครู่นี้ก็เห็นมีได้หลักฐานการเติมมาแล้ว ทางฝ่ายสืบสวนวิ่งได้เอาหลักฐานการเติมมาแล้วว่าไปเติมที่ไหนอย่างไรงั้นบริษัทที่เติมเนี่ยต้องมาตรวจสอบด้วย
ค่ะ
รวมถึงวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง safety วาเวอร์แล้วต้องมาตรวจสอบทั้งหมดส่งไปทาง สถาบันที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานกับถังดับเพลิงเนี่ยในการตรวจสอบทางอุตสาหกรรมจะช่วยในการตรวจสอบ นะครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บตอนนี้ แต่ว่านักเรียนทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยทุกคนเนี่ย ทางหน่วยแพทย์นะฮะทางเราขอร้องให้ตรงหน่วยแพทย์
อะไรนะ
แจ้งข้อหา 3 คน
ช่วยเช็ค คือเรียกว่าอะไร
ประมาท
ในเด็กใช้
ประมาทนะเบื้องต้นประมาท
บางคนเนี่ยหูอื้อบางคนเนี่ยมีน้องบางคนที่เดินแล้วแบบเหมือนกับแบบ คือตกใจมาก
ทรงตัวไม่ได้อย่างเงี้ย
ที่เป็นเพื่อนใกล้ชิดเนี่ยคือแบบเหมือนยังไม่อยู่กับในภาวะปกติ คือเดินร้องไห้เป็นเด็กผู้ชายแล้วเดินร้องไห้อยู่คนนึง อันนี้เขา หมอที่มีความเข้าใจในเรื่องทางเขา ช่วยแก้ไขปัญหาอยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้สวัสดีครับ ค่ะ
หอย
ซึ่งตอนนี้นะคะ
เฮ้ยเวเลตอยู่ไหนวะต่อ
พี่ป๊า
เอาไม่ไป
โอ้ยเปิด
มานี่ลุง ลุงเข้าได้เลยลุงเข้าได้เลยพี่ได้ยิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะเคลียร์นะข่าวเพราะมันลุมล้อมก็จะสัมภาษณ์กันไม่มีอะไรครับ ถ้าผู้ว่าออกมาเราจะถ่าย
ก็ชุลมุนกันนะครับ เพราะว่าทางท่าน รัฐมนตรี เดี๋ยวรอฟังเสียงจากข้างหน้านะ
อนุญาตดีกว่า อนุญาต
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้วไม่ได้มีอะไร
ซึ่งตอนนี้ ใช่ คือพี่ต่อเลยใช่ไหมคะคือมันเรานะคะตัวใหญ่
ถามมาก ขอโทษนะขอโทษ ประเด็นอะไรครับ ผมไม่มีคำถามอ่ะ
ตอนนี้ ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะเป็นนางสาวนักเรียนทองนะคะ ต้องขออภัยค่ะนะคะเพราะว่าเสียงค่อนข้างเบาค่ะ จริงๆเรากำลังเล่าอยู่นะคะด้านในเราจะได้เข้าไปสำรวจ
ไปไม่ถึงแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
การเยียวยาสภาพจิตใจเด็กอะค่ะเพราะบางคน
ขณะนี้เนี่ยเราก็ยอมรับว่าน้องๆก็มี
อาการแพนิคและกลัว
ตกใจนะคะกระทรวงเองก็ได้ประสานกับกรมสุขภาพจิตและประสานกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะให้ทางกรมสุขภาพจิตดูแลเยียวยาน้องๆที่เขากลุ่มเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็พยายามที่ตกใจแล้วก็กลุ่มน้องๆที่ขณะนี้ก็มีบาดเจ็บหนึ่งรายซึ่งเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วทางขณะนี้เนี่ยในส่วนของผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยทางโรงเรียนนะคะก็ได้ทางกระทรวงเองแล้วก็โรงเรียนก็เราก็ได้มีทั้งประกันด้วยแล้วก็มีทั้งระเบียบต่างๆในการแล้วก็มีกองทุนนะคะที่จะมาช่วยดูแลน้องๆที่ เสียชีวิต
ท่านรัฐมนตรีครับ ทางโรงเรียนได้แจ้งไหมครับว่าถังดับเพลิงขนาด10 ปอนด์อันนี้นะเป็นถังเก่าถังใหม่และมีการตรวจสอบน้ำยาเมื่อไหร่และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการตรวจถังเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยปกติอย่างที่เรียนมาพูดนะคะโรงเรียนเองเนี่ยจริงๆแล้วที่นี่เราไม่เคยโรงเรียนบอกว่ายังไม่เคยจัดในเรื่องของ ไฟเราเคยทำในเรื่อง CPR ต่างๆแต่คราวนี้โรงเรียนก็เจตนาที่จะเรียนรู้เรื่องของไฟก็ได้ประสานมาหน่วยงานปภมาแล้วก็คิดว่าเรื่องของปภเนี่ยก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่มีความรู้นะคะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของ
แล้วถังดับเพลิงของโรงเรียนถังขนาด10 ปอนด์ CO2 เนี่ยมีการตรวจสอบเมื่อไหร่ครับมีการหมดอายุเมื่อไหร่หรือมีการคุณภาพการใช้เมื่อไหร่ฮะ
ถังนี้ไม่ใช่ของโรงเรียนนะคะเป็นอุปกรณ์ที่มาจากทางกพที่เตรียมซื้อมาจากทางค่ะ
ถังมาจากปภ
ใช่ค่ะ
แล้วถังเนี่ยไปเติมน้ำยามาเมื่อไหร่ฮะ
อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดคงจะทำให้ทางตำรวจกำลังตอบอยู่ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางโรงเรียนจะดำเนินการยังไงกับปภบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นทราบมาว่ามีการไปเติมถัง22ถัง
ค่ะเดี๋ยวขณะ
ราคา1,000 กว่าบาทที่แถว
ค่ะอันนี้อาจจะเป็นการถือว่าอยู่เดี๋ยวขอให้ทราบ
ยัน
ขอรับรายงานจากตำรวจชัดเจนก่อนว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยกันเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
แสดงในโรงเรียนไม่มีถังดับเพลิงเลยเหรอฮะ
ค่ะ ถังดับเพลิงมีค่ะแต่อันที่มันระเบิดนะคะ การทดลองของโรงเรียนนี้ครั้งนี้ครั้งแรกเหรอคะ ในรอบ6 ปีเป็นการครั้งแรกในรอบ6 ปีค่ะปกติโรงเรียนเราทำศึกษาการที่โรงเรียนทำเพื่อความปลอดภัย ที่ผ่านมาเราทำ CPR นะคะตอนนี้โรงเรียนก็อยากจะมาทำ
ไม่ต้องแปดแล้วหรอให้หน่อย
ป้องกันเรื่องของไฟไหม้หรือให้เด็กรู้ว่าเกิดเหตุแบบนี้ยังไง
เอาไม้พี่นะไม้
การ
เดี๋ยวสายพันคอ
ขอถังที่เติมมา
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็น พี่สาวผู้เสียชีวิตนะครับมานั่ง อยู่เมื่อสักครู่
จริงๆเหลี่ยมได้นะแต่เสียงมันไปไม่ถึงไง
นั่งร้องไห้อยู่เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับพร้อมกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็น่าจะมีอ๋อแล้วก็ เนี่ยเป็นท่าน
ต่อไปจัดระเบียบยังไงเอายังไง
ขาไม่ตั้งขากล้อง
พวกจะเอา เรียงเข้าไป ตั้งไม่ได้
เพื่อนร่วมให้เนี่ย พี่แล้วก็หันหน้าให้แต่ขาหน้าไป
เขายากไง เขายากแล้วก็
โทษนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ
ก็คุณจะเอายังไงไม่อยากไปตะโกนด่ากันต่อหน้าเลยอายเขา จะเอายังไงจะเอายังไง
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายและคนเยอะมากนะครับทั้งสื่อมวลชนเองแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ตอนนี้ หลายคนก็ทยอยเดินทางกลับนะครับ
ฮะ ว่า
พูดไหม
เอาเลยเอาดิ หนูคุยอะไรไปอ่ะ
คุยเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่รู้แล้ว ว่า จะถามว่า
เติมอะไรบ้างไหมครับ
ว่า
ท่านบก.อาวุโส
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางพพเนี่ยนำถังมาทั้งหมด20 กว่าถัง
ครับ
22 ถังเนี่ยที่นำมาใช้ในวันนี้ก่อนหน้านี้เป็นถังของปปเหมือนที่รัฐมนตรีพูดเมื่อสักครู่
ครับ
ไปเติมน้ำยามาแถวย่านพัฒนาการเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนจะนำมาใช้วันนี้เติมทั้งหมด 22 ถังราคาประมาณ 1,700 กว่าบาท
ครับ
ก่อนนำมาใช้ในวันนี้ ซึ่งตอนนี้ทางพทเนี่ยกับผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบถังคุณภาพถังหรืออะไรต่างๆรวมถึงบริษัทที่มีการเติมน้ำยา
ครับ
ส่วนที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ย ที่น้องคนนี้ เสียชีวิต
ครับ
แล้วก็บาดเจ็บ
ค่ะช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะคะซึ่งเหมือน
6 คน
ครับ
ที่
นะฮะที่นำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ทาง
ครับ
เนื่องจากว่าเมื่อเช้ามีการอยู่ในห้องประชุมนักเรียนทั้งหมดม.5 และม.6 ม.5 นี่หมด9ห้องม.6 9ห้องหลังจากที่มีการสาธิตภายในห้องประชุมเสร็จปุ๊บก็จะมีการ คัดนักเรียนออกมาห้องละ7คน
อืม อืม
ห้องละ7คน7 คูณ 9ใช่ไหมฮะม.5
ครับ
ม.6 ก็7คนคูณ9ออกมานักเรียนก็อยู่ในห้องเนี่ยห้องประชุมเนี่ย ก็ออกมาประมาณ100 กว่าคน
ครับ
ใช่ไหมฮะพอออกมา100 กว่าคนถ้าประมาณสัก10 นาที ได้ยินเสียงระเบิดตึ้ม
อืม
เข้ามาในห้องข้างใน จนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยวิ่งออกมาว่า เกิดเหตุระเบิดข้างนอกถังดับเพลิงระเบิด
อ๋อ
เรื่องเป็นแบบนี้
อืม
มีการ
คือตอนแรกมีการอยู่ข้างในก่อน
สาธิตข้างใน อยู่ข้างในก่อนแล้วคัดนักเรียนออกมา
สาธิตข้างในก่อนแล้วก็คัดนักเรียนออกมาเพื่อที่สาธิตจริงข้างนอก
สาธิตข้างนอก
อ๋อ
มันก็เลยเกิดเหตุ
แต่ประเด็นนี่คืออยู่ที่ถัง
อยู่ที่
ไปเติม
ถังดับเพลิง
ไปเติมก๊าซ
ว่ามีการไปเติมมา
อ๋อ
เมื่อวันที่21ประมาณ1,000 กว่าบาท
ขอโทษนะครับผมต้องแพนขึ้นข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าน้องเป็นน้องเยาวชนนะฮะ น้องๆเขาก็กำลังทยอยกันกลับบ้านนะครับ โอเคก็ตามที่นี้เป็น ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับว่าถังดับเพลิงจริงๆแล้วสามารถเติมได้หรือไม่ ถังดับเพลิงจริงๆแล้ว20กว่าถังเนี่ยสามารถเติม ได้หรือไม่นะครับเพราะว่า ถังดับเพลิงเนี่ย เติมแล้วจะมาวางเติมแล้วมันก็ต้องถูกเปิดนะฮะแล้วก็ใส่ก๊าซเข้าไปเติม แล้วนำมาวางที่กลางแจ้งเนี่ย มันจะปลอดภัยจริงหรือนะครับอันนี้เรื่องนี้ก็ต้อง มีการสอบสวนนะครับต่อไปนะครับ ว่าเรื่องจริงๆแล้ว มันเป็นความประมาทเลินเล่อหรือไม่อย่างไรนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมขออนุญาตแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ทางพี่สาวของ น้องม.6 ที่เสียชีวิตก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ตามครับถ้ามีรายงาน เพิ่มเติมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยน้องๆกำลังปล่อยน้องๆกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลง Live แค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่สามารถที่จะออก สื่อได้อยู่แล้วนะครับขออนุญาตลง Live แค่นี้ก่อนนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวติดตามกันต่อใน Live ต่อไปนะครับสวัสดีครับ